ทำไมชีวิตต้องถึงล้มเหลว
ล้มเหลว อ๋อเป็นคนดื้อเป็นคนดื้อแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงเกินไป
คนดื้อ อีโก้สูง
อีโก้สูงไม่เชื่อไม่ฟังใครคุณแม่เตือนก็ไม่ฟังครับคุณแม่นี่เดือดร้อนเพื่อนเดือดร้อนหลายคนนี่เดือดร้อนเพราะตัวผมเองการตัดสินใจของแค่ตัวเองอะทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ด้วยก็เลยรับไม่ได้
ถามเคยคิดสั้นไหม
เคยครับเคยครับเคย ผมกลับไปบ้านผมไม่ได้นอนบ้านเลยผมไปนอนอยู่ตามต้นไม้
บางที เราอาจจะคิดไปเองเนาะ อย่างคอมเมนต์บางคนก็รอซ้ำเติมบางคนก็ให้กำลังใจ เนาะนานาจิตตังแต่เราจะไปใส่ใจ กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของเราเองนะ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
เจอกันที่ช่องประธานฮ่างนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากผู้ชายคนหนึ่งเนาะ หลายท่านหลายคนก็คงรู้แล้วว่าเป็นใครเนาะก็มีชื่อเสียงโด่งดังก็พอสมควรนะครับการใช้ชีวิตใน ช่องทาง TikTok เนาะ และที่ผ่านมาก็ชีวิตของผู้ชายคนนี้ ล้มเหลว ก็อยากให้ เขาเล่าดีกว่าเนาะ ก็คือวินต้น TikTok ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีอ้ายครับ สวัสดีอ้าย
สวัสดีครับ
ว่าชีวิตเป็นไปเป็นมายังไงถึงจะต้องมา เก็บขยะกินข้างทางอะไรยังไงทำไมชีวิตต้องถึงล้มเหลว
ล้มเหลว อ๋อเป็นคนดื้อเป็นคนดื้อแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงเกินไป
คนดื้อ อีโก้สูง
อีโก้สูงไม่เชื่อไม่ฟังใครคุณแม่เตือนก็ไม่ฟังครับ
อ๋อคิดอยากทำอะไรก็ทำเลยลงทุนทำเลย
แม่ ก็ทำเลยครับแล้วก็พอล้มเหลวมาเนี่ยพอพลาดมาเนี่ยมันก็ทำให้คุณแม่นี่เดือดร้อนเพื่อนเดือดร้อนหลายคนนี่เดือดร้อนเพราะตัวผมเองการตัดสินใจของแค่ตัวเองอะทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ด้วยก็เลยรับไม่ได้
รับสภาพตัวเองไม่ได้
ครับ
อ๋อรับไม่ได้
มันก็เริ่มสะสมเรื่อยๆ แล้ว
มีอะไรก็พูดได้เลยช่องประธานฮ่าง รู้สึกน้อยใจให้ตัวเองใช่ไหมน้อยใจ
ครับพอดีมันมีคำพูด ที่ผมเนี่ยได้พูดออกไปผ่านวิดีโอแล้วมันมัดตัวผมไว้แล้วผมรู้สึกอับอายมาก
อ๋อ คือรับไม่ได้ที่ตัวเองจะต้องล้มเหลวก็เลยไม่อยากหยิบขอความช่วยเหลือจากใคร
เริ่มรับไม่ได้ครับ ครับแล้ว
ก็พร้อมที่จะรับสภาพของตัวเอง
ใช่ครับ
ก็เลยหายไปจากโลกโซเชียล
นานอยู่นะ
ใช่ครับ
อ๋อว่าอยู่ทำไมไม่เห็นเนาะ
แล้วมันก็จะมีคำคอมเมนต์มาเยาะเย้ยอะไรมันก็สะสมมาเรื่อยๆแล้วก็โดนแบบ หลายๆอย่างครับที่ตัวเองทำพลาดลงไปเนี่ยมันก็เลยแบบโทษตัวเองโทษตัวเองโทษตัวเองจนแบบตัวเองไม่อยากทำอะไรไม่อยากเจอหน้าใครไม่แม้ แม้กระทั่งคุณแม่เนี่ย ผมกลับไปบ้านผมไม่ได้นอนบ้านเลย ผมไปนอนอยู่ตาม
บางที
ต้นไม้
เราอาจจะคิดไปเองเนาะ อย่างคอมเมนต์บางคนก็รอซ้ำเติมบางคนก็ให้กำลังใจ เนาะนานาจิตตังแต่เราจะไปใส่ใจ กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของเราเองนะ อย่างประธานฮ่างก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วนะ
ครับ
ออกจากเรือนจำ เนาะไม่มีใครอยากจะพูดอยากจะคุยด้วยแต่ประธานฮ่างก็สร้างกำลังใจให้กับตัวเอง ท้อได้แต่อย่าถอยท้อได้แต่อย่าถอย ก็อยากให้เป็นต้นสู้เนาะเอาว่าเป็นว่าไม่อยากซ้ำเติมหรือไม่อยากถามตรงจุดนั้นนะครับว่า ล้มเหลวยังไงก็คือมันผ่านไปแล้วเนาะ
ครับ
อยากรู้แค่ว่า ตอนนี้จะ เริ่มต้นชีวิตยังไง
ตอนนี้ผมก็ได้กำลังใจจากตอนนี้ก็ได้กำลังใจจากอ้ายครับจากอ้ายแล้วก็ได้กำลังใจจาก FC คนที่ให้กำลังใจมาเนี่ยผมเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาหลายแล้ว บ่าวเบียร์ผมก็ค่อยตื้อผมไม่อยากทำคลิปไม่อยากทำอะไรเลยช่วงหนึ่ง จนแบบ เพื่อนเนี่ยบ่าวเบียร์เนี่ยพยายามตื้อผมให้แบบลงคลิปนะอ้ายต้องลุกขึ้นมาเฮ็ดคลิปนะอ้ายต้องเฮ็ดนะ
เกือบหลุดไปแล้ว
ครับ
ดีโชคดีที่บ่าวเบียร์นี่ ช่วย
ใช่ครับโชคดีที่บ่าวเบียร์แล้วก็เพื่อนแล้วก็
อย่าง น้อยก็มีคนคอยปรึกษาคอยอะไร
ใช่ครับได้
ดีกว่าอยู่คนเดียวคิดคนเดียว
ใช่ใช่ใช่
ถามเคยคิดสั้นไหม
เคยครับเคยครับ
เคย
ถ้าบิ๊กไบค์ถ้ารถมอเตอร์ไซค์คันนั้นยังอยู่ผมอาจจะ ไม่อยู่
โทษทีหิวข้าว ผมก็จะสงสัยจะไปเก็บขยะกินเลย <laughs> หยอกหยอก
ครับ
ท้องร้องเสียงดังมากเลยนะ ต่อครับ ก็คือเคยคิดสั้นเนาะ
ครับเคย
เคยคิด
มันคิดมัน
กี่ครั้งเคยคิดกี่ครั้ง
คิดซ้ำแล้วซ้ำอีก จน จะตัดสินใจทำตอนไหนแค่นั้นเองครับมันจะวนอยู่ในหัวคือ มันไม่อยากอยู่แหละครับ
แล้วมีอะไรที่มันดึงใจเราไว้ให้ไม่คิดตรงจุดนั้นอีกแล้ว
มันมีคำพูดของพระรูปหนึ่ง เคยหยุดเอาไว้ ที่เคยมีเรื่องเล่าแบบผู้หญิงเขาจะฆ่าตัวตายนะแต่ว่าพระเนี่ยบอกว่า ไปเจอเข้าพอดีแม้กระทั่งความตายเธอยังไม่กลัว แล้ว ชีวิตนี้จะต้องกลัวอะไรอีกแล้วผู้หญิงคนนั้นก็กลับมา
สู้ชีวิต
สู้ชีวิตแล้วก็สร้างตัวเองจนกลับมาได้ แล้วผมก็ได้แรงบันดาลใจตรงนั้นก็แบบหยุดคิดเรื่องนี้ไปสักพักหนึ่ง มันก็วนกลับมาอีกพอน้อยใจอีกก็วนกลับมาอีก ก็คิดเรื่องนั้นซ้ำอีก กูจะตายแบบไหนวะ กั้นใจมันก็ทรมานเนี่ย คิดวนซ้ำ ถ้าจะเป็นปืน ยิงหัวตัวเองมันก็
ก็ยังโชคดีอยู่ที่ยังคิดได้ก่อนเนาะ
<laughs> มันคิดแต่เรื่องนี้นะครับ ครับคิดแต่เรื่องนี้วนเข้ามาในหัวตลอด
ไม่งั้นก็คงจะไม่มีวินต้น TikTok เนาะ
ครับ
คนเรานะ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว คนที่ไม่เคยล้มเหลวคือคนไม่ทำหาหิวอะไรเลย เราอาจจะล้มวันนี้ เราอาจจะมีภูมิต้านทานอาจจะ ศึกษาความรู้ ฉุดคิดบ้างการที่จะลงทุนทำอะไรเนาะ คนที่จะประสบความสำเร็จคือจะต้องผ่านจุดที่มีอุปสรรคล้มเหลวมาก่อนไม่มีใครที่ว่าใช้ชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบ ยิ่งเราล้มบ่อยเราจะมีภูมิต้านทาน
ขอบคุณกำลังใจหลายได้
ก็เป็นกำลังใจให้วินต้น
ขอบคุณครับ
TikTok นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็อยากให้สู้ชีวิตนะเริ่มต้นใหม่นะครับประธานฮ่างนี่ ไม่มีอะไรจะมอบให้วินต้นเนาะ คือถ้าคนเราถ้าช่วยเรื่องเงินทองมันช่วยได้นะครับ ให้เบ็ดดีกว่าให้ปลาเข้าใจไหมถ้าให้ปลานี่กินคาบเดียวก็หมดแล้วแต่ถ้าให้เบ็ดคันเบ็ดก็คือให้วิชาชีพไปหากินยาวๆนี่
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ก็จะให้คำแนะนำ
ครับ
ในด้านการสร้างเพจการหารายได้จากเพจนะครับใครที่ ผมเชื่อว่าสังคมไทยนี่เป็นสังคมที่ให้โอกาสคน
ใช่ใช่จริงจริงครับ
เป็นสังคมที่มีความเมตตา น้อยคนนะที่จะซ้ำเติมแต่ก็พอมีที่จะมีอยู่ที่จะซ้ำเติม
มีอยู่
แต่ส่วนใหญ่แล้วจะให้โอกาส
ใช่ครับ
ถ้าใครอยากให้โอกาสวินต้นนะครับได้กลับมาใช้ชีวิตดังเดิม อาจจะไม่สวยหรูเท่าที่เคยสร้างมาแต่ก็พอ หยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับครอบครัวให้แม่ได้
ครับ
และก็ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับ
ครับ
ถึงเขาจะเคยเดินข้างถนนเก็บขยะแต่ก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้สังคมนะครับ ก็ฝากติดตามเพจใหม่เนาะสร้างเพจให้เดี๋ยวผมจะให้แอดมิน และก็ให้บ่าวเบียร์เป็นคนดูแลนะฮะ
ขอบคุณหลายหลายๆครับขอบคุณ
เพจวินต้นเนาะ
อ่า
วินต้น นี่ชื่อยังไม่ตั้งนะแต่ที่แน่มีคำว่าวินต้นแน่นอนนะครับฝากกดติดตามวินต้นนะครับ มีอะไรที่จะอยากจะพูดกับ FC ประธานฮ่างไหมมีอะไรจะ
ครับฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่า สิ่งที่เราคิดบางทีเนี่ยมันอาจจะเราอาจจะมองว่าเราเก่งเรามั่นใจแต่ว่าบางที มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เราตัดสินใจไปทำไปแล้วพอเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เดือดร้อนแค่เราแค่คนเดียว มันผ่านไปถึงคนใกล้ตัวด้วย สิ่งที่ทำพลาดเนี่ยคือของผมหนักนะครับหนักแต่ว่ามันมีเรื่องราวเยอะกว่านี้แต่ขอไม่พูดตรงนี้ดีกว่าเนาะนะครับ
อาจจะ
ก็อยากจะให้แบบคิดให้รอบคอบก่อนที่จะทำอะไรครับยิ่งการออกหน้ากล้องออกสื่อเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องแบบ ละเอียดอ่อนมากครับ ก็ สุดท้ายนี้ผมขอบคุณกำลังใจ จากอ้ายและก็ขอบคุณกำลังใจจากอ้ายครับและก็ FC ทั้งอ้ายประธานฮ่างครับขอบคุณหลายๆครับที่คอยให้กำลังใจ ทุกๆคนเลยครับที่คอยให้กำลังใจผมมาโดยตลอดผมซาบซึ้งเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะพูดให้กำลังใจ ผมไม่รู้จะพูดคำไหนดีนะครับแต่ก่อนเนี่ย มันสิยาวไปพอดบ่
บ่เป็นอย่างเว้าเลยให้ระบายได้เลย
แต่ก่อนเนี่ยผมทำคลิปในส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่ คำดูถูก คำพูดลบๆแล้ว พอผมแบบล้มมา
มันย้อนเข้าตัว
ใช่พอผมล้มมาแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นคำพูดที่แบบคนให้กำลังใจผมเลยนะแล้วพอมาอ่านคอมเมนต์แล้วมันแบบ มันเสีย มันตื้นมันจุกเข้าไปข้างในครับมันดีใจมันซาบซึ้งครับ ครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่คอยให้กำลังใจครับก็ฝากติดตามอ้ายแล้วน้ำเด้ออ้ายเป็นท่านห่างและก็
ไอ้ต้นหัก
ไอ้ต้นหัก ตะกี้เราเอิญนี่อย่างก่อน
ปอบดำ
ไอ้ปอบ
นะครับผม
อันนี้ปอบ
อันนี้วินต้นนะครับ
อันนี้เป็นต้น
ครับ
อันนั้นต้นเป็นวิน
ต้นเป็นวิน
แอดมิดเมื่อคืนนี้เข้าโรงพยาบาลนะครับ
เนี่ยเรื่องผมก็ยังมาทำงานไงเนี่ย
เป็นไง เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนนี้อ้ายยังเข้าโรงพยาบาลอยู่
เนี่ย
แม่นครับ
ก็เขามีกำลังใจไงมีกำลังใจของเราเองเหมือนกัน
ครับ
เพื่อนรอบข้างก็เป็นกำลังใจได้ส่วนหนึ่งแต่กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ก็คือตัวของเราเอง
แม่นครับ
ใช่ใช่
ขอให้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับวินต้นtiktok ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็เป็นคน นครพนมบ้านเดียวกันกับประธานฮ่างนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะ ไปมาหาสู่กันให้กำลังแรงใจกัน
เดี๋ยวเล่นคลิปด้วยกัน
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ดันกันไป
ใครที่อยาก support หรือช่วยเหลือหรืออยากเหมือนทำบุญก็เขาไม่รับเป็นเงินนะครับ
ใช่ครับไม่รับบริจาค
หยิบยื่นโอกาสให้ดีกว่า
ครับ
เป็นยอดไลค์ยอดแชร์
ยอดไลค์กดแชร์ หรือว่า รีวิวโปรโมทอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้เนาะและถ้าวันหนึ่งวินต้นกลับขึ้นมาได้เหมือนเดิม
ครับ
วินต้น อยากจะทำอะไรพิเศษหรืออยากจะขอบคุณใครไหม
อยากจะขอบคุณคนที่ อยู่ข้างๆผมในตอนที่ผมไม่มีใคร คนที่ แล้วก็ คุณแม่ที่ให้ผมแบบได้เกิดมานะ
ถูกต้อง
และคนที่ให้โอกาสผม ผมจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ น้องๆให้กับสังคมต่อไปแล้วก็สร้างประโยชน์นะครับให้กับสังคม ต่อไป ครับ
แล้วก็ คำแนะนำจากประธานฮ่างก็คืออยากให้วินต้นนี่ใช้ชีวิตรอบคอบ
อ่า
ระมัดระวังกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดเนาะสิ่งไหนที่เราเคยทำดีไว้ก็เก็บนำมาปรับใช้สิ่งไหนที่เราเคยทำแล้วมันล้มเหลวก็อย่าไปใส่ใจปัดมันทิ้งไปนะครับเก็บแต่สิ่งดีๆปรับใช้กับชีวิตที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ให้มันดีที่สุดเราอาจจะได้กลับมาไม่เหมือนเดิมแต่ก็ไม่ให้ลำบากกว่าเดิมและก็ที่สำคัญตั้งอยู่บนฐานของความถูกต้องไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน
ครับ
นะครับ
ขอบคุณอ้ายหลายๆครับ
ขยันด้วยต้องขยันต้องฝึกตัวเองเลยว่าต้องขยัน
ครับ
ขยันลงคลิปขยัน
หรือใครอยากติดต่อช่องทางวินต้นก็ ช่องทางที่เราจะแปะไว้นะครับ ไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับก็ อาจจะ ก็อย่างที่บอกนะไม่รับเงินนะครับแต่รับเป็น
งานดีกว่า
งานดีกว่านะครับ
เป็นงาน อันนี้ผมอยากจะขอบคุณอ้ายทั้งสองเลยอะอ้ายประธานหางอีหลีด้วยครับเพราะว่า
ครับผม
หลังไมค์น่ะผมได้นั่งคุยกันกับอ้ายแล้วเลย นะครับเราอ้ายเราเนี่ยมันเป็นคำแนะนำที่แบบมันดีหลายนะครับมันเป็นมีมูลค่ามากสำหรับผมในตอนนี้ อ้ายเราให้คำแนะนำเนี่ย คืออ้ายเรามองเห็นแต่ว่าผมมองไม่เห็นอนาคตหรอกแต่อ้ายเราแนมออกมาเนี่ยเป็นเหมือนตาที่สามมองลงมานะแล้วเห็นแล้วแนะนำเนี่ยผมซึ้งมากครับอันนี้กราบขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ครับ
โอเคครับ EP นี้ก็ได้รับเกียรติจากวินต้นเนาะ ก็เหมือนน้องชายแล้วครับคนนครพนม ต้นฮักมีอะไรอยากจะฝากไหม
อยากจะฝาก เพจวินต้นด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับผมอยากจะให้โอกาสเขานะครับมาแสดงว่า
ขอบคุณครับ
การที่เราผิดพลาดไปในครั้งนั้น แล้วเรามาเริ่มต้นใหม่ เพื่อครอบครัวเพื่อพ่อแม่ ก็อยากให้ทุกคนให้โอกาสนะครับวินต้นด้วยนะครับมาติดตามนะครับชีวิตของเขาในเพจของเขานะครับ ให้กำลังใจเขาเยอะๆครับผมคนไทยต้องให้กำลังใจกันครับ
ขอบคุณได้หลายๆครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับ EP นี้ก็เพียงเท่านี้ครับผมสำบายด
สวัสดีครีับ